กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องตี๋น้อยกันเหมือนเดิมนะครับก็วันนี้อยู่กับเกมลูกรักของเรานะครับสาวถ้ำนั่นเองนะครับไปลุยกัน เออใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะแล้วก็กลุ่มเอ่อ Telegram ของเรานะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยอย่าลืมไปกดเข้ากันด้วยเนาะมาวันนี้ เดี๋ยวขอเล่นไม้หนึ่งร้อยนะวันนี้มาหา free spin กันดีกว่านะทุกคนก็เล่นให้รู้ไปเลยว่า มันจะเข้าฟรีหรือเปล่านะ ไปก่อนเลยห้าสิบรอบ นะครับผม มา ฟรีเข้าหรือเปล่าวันนี้ เออยังไงสิอุ้ยมีเฉียดไปแล้วนะ มาลูกรักของเรา จริงๆเกมนี้ต้องเล่นไม้น้อยๆนะแบบลุ้น ลุ้นอะไรอะลุ้นเข้าฟรีเอานะ อ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าวันนี้จะเข้าฟรีหรือเปล่า อุ้ยเปลี่ยนสวยครับโอ้โหวายตี ได้ต่อไหมได้อยู่ เอ ไปต่อ โอ้โหแน่นๆไป โอเคมาเปิดช่องก่อนโอ้โหแน่นจัด อ่ะวายติดอีกหนึ่งรอบไม่ได้วะอุ้ยโอ้โหเฉียดไปอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองตัววะ ไม่ได้ ตรงนี้ไม่แทบจะไม่ต้องลุ้นเลยนะถ้าแบบมันแตกแค่ทีเดียวอะนะ เออ เนี่ยมันมาแบบยังไงก็ไม่มีอก ยังไงจะเรียกว่าอะไรก็แบบมันไม่ใช่ทุนที่เรากดไปอยู่แล้วเนาะ เออ น้อยมากที่แบบกดร้อยแล้วจะได้ร้อยคืนอะ เพราะมันไม่ค่อยไหลนะต้องมาลุ้น free spin กันดีกว่าแต่ว่าโอ้โหเชี่ยห้าสิบรอบ เหงาเลยวะ ไป เอาทีละสามสิบแล้วกัน เผื่อแบบห้าสิบรอบแล้วมันตกใจนะ <laughs> ไม่รู้เกี่ยวไหมเออ เกี่ยวไหมไม่รู้แหละ <laughs> ถ้าถ้าสามสิบรอบนี้ฟรีเข้านี่อาจจะเกี่ยวนะ <laughs> ยังไงยังนิ่งอยู่ วายมาเปิดช่องก่อนเออวายเปิดช่องไป โอ้โหแน่นๆเลย โอ้เกิน เพื่อนๆคิดว่าไงจะเข้าฟรีไหม แต่ตอนนี้เราถือว่าเราเสียไปโอ้โหสี่พันแล้วนะ อือหือ อ่ะคูณสามแล้ว ได้แค่เฉียดอยู่เลยตอนนี้ อือหือไปครับลุยต่อเอาทีละสามสิบรอบเหมือนเดิม อุ้ย เล่นคือแบบเล่นรอฟรีอ่ะทุกคนเข้าใจปะเออเนาะ โอ้โหเฉียดอีกแล้วว่ะ ยังไงสิ อือหือจะไม่มาจริงเหรอ อุ้ยโอ้โหสามตัวอีกแล้วว่ะ โอ้กี่รอบแล้ววะเนี่ย น่าจะสามสิบ สามสิบแล้วก็ห้าสิบ ร้อยรอบร้อยกว่ารอบแล้วนะ เฮ้ย เกินไปเปล่าโอ้โหไป ขอแปดสิบรอบสุดท้ายไปเพื่อนๆให้มาก็ยอมแพ้มันไปวันนี้อืม อย่างน้อยก็ขอทุนมาคืนก่อน <laughs> ไม่ทุนในช่วงนี้แบบเราเล่นอะไรก็ ถือว่ากำไรอยู่นะเออพวกแก๊งฟอร์จูนอะนะใครที่ติดตามผมอยู่อะ เล่นแก๊งฟอร์จูนทีไรแบบแหมมีกำไรติดไม้ติดมือมาตลอด แล้วก็มาเสียกับเนี่ยพวกอย่างเงี้ย <laughs> เออ นะโอ้โหดูดิเหลือห้าพันละ รอดไหมเนี่ยอีกห้าสิบสองรอบ อ่าอืม ไม่ยังไม่เด้งบิ๊กวินสักรอบเลยนะเกินไปปะ วันนี้ โอ้โหดูดิ เกินเลเวล เออ โอ้ไม่เข้าเฉย ไม่มาจริงเหรอเพื่อนใจร้ายเกินไปเปล่า โอ้โห ยังไม่บิ๊กวินสักรอบเลยวะ อือหือ สามตัวอีกแล้ว อ๋อยี่สิบรอบสุดท้ายไป ให้มันจบแค่ตรงนี้พอทุกคนผมว่าไม่น่าเข้าอ่ะ ค้างอีกเอาโหยังไงเนี่ย โอ้เหนียวจัดเลยวันนี้ สองร้อยน่าจะเกือบสองร้อยรอบไม่เข้าเลย ถือว่าถือว่าเหนียวอยู่นะ คือผมมาผิดเวลาวะโอ้ มา แถมหน่อยแล้วกัน แถมสักสิบรอบไป นะสักสิบรอบไปมาดิ เอ้ยเอ้า เชี่ย เฮ้ย ยังไงก็ได้ขอทุนคืนก่อนไอ้เชี่ยขอทุนคืนแค่นั้นแหละ เออปั๊มคูณไปก่อนครับผม เย็ดเข้เหี้ยมาเฉยไม้สี่ร้อย เออปั๊มคูณไปก่อน โอ้โห ไหลหน่อยไหลหน่อย คิดว่าจะได้ทุนคืนไหมโอ้โหห้ารอบ เออโอ้ยพอแล้วเลิกปั๊มคูณได้แล้ว เอาของแท้ได้แล้ว คูณแปดแล้วเนี่ยโอ้โหเชี่ย อุ้ยแปดร้อยดอกฟ้าไม่ได้โอ้โหหน้าม่วงไอ้เชี่ย หน้าม่วงเมื่อกี้ โอ้โห โอ้โหเกือบได้เพิ่มรอบรอบสุดท้ายโอ้โหเรียบร้อยครับ <laughs> สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบไปไปพอพอพอ ดีกว่าเสียเยอะเออ นะ ก็โอ้โหโดนไปประมาณเท่าไหร่วะ เอามาหมื่นสี่เหลืออยู่หกพันอ่ะเออ <laughs> นะขนาดฟรีมาแล้วก็ยังไม่จ่ายเออโอเคช่างแม่งเหอะวันนี้ยอมแพ้แม่งไปนะทุกคนใครที่เล่นแล้วแบบมันไม่เข้าแบบผมเนี่ยก็ยอมยอมแพ้มันไปนะครับก็ค่อยไปเอามันคืนกับเกมใหม่หรือว่า ลองแบบ พรุ่งนี้ก็ค่อยกลับมาเล่นมันก็ได้นะลองเปลี่ยนเวลาเล่นดูครับผมเนาะก็อย่าไปหัวร้อนกับมันอย่าไปหัวเสียกับมันนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ